เอาแล้ว เอาแล้ว ว้าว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  เดี๋ยวร้านกาแฟเขาอยู่ตรงไหน เราจะยังกินกาแฟเขาอยู่ตรงนี้วันนี้เรากินกาแฟไปสามแก้วแล้ว อ๋อ นี่เขาให้จอดตรงนี้ คนไม่ได้มาตีกอล์ฟหรือมาพักต้องจอดตรงนี้นะครับ นี่ที่จอดรถ อ่า วับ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  เห็นไหม ไม่ได้มานาน ตอนนี้น่าจะเขาพัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับ ก็สวยอ่ะ ร่มรื่นดี บวกกับบรรยากาศ ฝนใกล้จะตกด้วย นี่จะเป็นโรงเรือนผักหรือหรือดอกไม้หรืออะไรสักอย่าง ตรงนั้นเป็น มีเครื่องเล่นด้วย ลมฝน ไอ้ยะมีบ้านบอลด้วย บ้านบอลด้วย มาลำปางก็มาจ้า บรรยากาศตอนนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งวันนะโอ้โหแจ๋ว ยังมีแพะ แกะแพะ อ๋อม้าม้า ขี่ม้าเลย นี่น่าจะเป็น อ๋อนี่อัตราค่าบริการ นะครับ ก็จะมี ใกล้ๆก่อน อาหารแพะแกะ นั่นอะไรอ่ะ นี้ นี่เป็นโรงผัก ไหม มันจะทำเพิ่มเติม ดูม้าไปดูม้ากันนะฮะ มา ไปขออนุญาตใครด้วย <laughs> คุณกวาง กวางครับ มามามา ดูม้า แปดขาครับม้าแปดขา โอ้โห ผมจะไม่ไป เกรดสีวิดีโอนะครับผมชอบสีนี้ เฮ้ยเอาเชลโชว์ด้วย เป็นมิตรครับ นี่มาโชว์หล่อให้ดูด้วย ดูก่อนตัวผู้ตัวเมีย น่าจะเป็นตัวเมียนะ มันจะเรียกว่าไงวะเนี่ยม้าเนี่ย เอา นี่เร็ว เร็ว มีขี่ม้านะครับ ค่าขี่ก็ตามอัตราที่ถ่ายไว้ อาจจะ ตกใจพายุหรือว่าตกใจเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฝั่งโน้นตกแล้วนะครับฝนครับฝั่งโน้นครับฝั่งโน้นตกแล้ว พื้นที่ในฝัน ของใครหลายๆคนนะครับ มีพื้นที่มีทุ่งหญ้าป่าเขียว แล้วก็มีม้า ดีเหลือเกิน ครบเลยทุกอย่างที่ผมอยากได้ แต่ว่าคงยากแล้วครับเพราะว่า ผมนั้นเงินเดือนหลักร้อย สร้อยทองขึ้นสนิม หนี้สินท่วมหัว <laughs> นี่ จะเอ๋ สบตากันหน่อย ฮัลโหล รู้เขาจะเป็นม้า สัญชาติอะไร จับได้ไหมเอ่ย ไม่จับได้วะ ไม่จับได้ไหม เออเชื่องครับ จับได้อ่ะเดี๋ยว ขอตัวนี้หน่อย จับตัวนี้หน่อย โอ้ my god ถ้าจับ ขนตา ขนตาสวยซะด้วย ปึ๊บ นี่สำหรับ เอฟ ซี เลยครับตรงนี้ เอาละเอาแล้ว <laughs> มีไหม ดูดิ เอาแล้ว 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 <laughs> อ๋อ จับบ่อยไม่ได้นะครับ เพราะจะโดนตรวจฉี่ ไปแล้วครับ ฝนมาละ บ๊ายบาย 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 ไม่ยอมไป จะเอากล้อง ผมปกตา ผมปกตาเอาออกให้ เออ เออ ไปเถอะ ไปแล้วนะ มีม้าหมุนด้วยนะครับ ม้าหมุน ม้าหมุน ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์ม ฟาร์มออร์แกนิก ฟาร์มผัก ส่วนตรงนี้ก็เป็นบ้านบอล นะ ครอบครัว เล็กๆมาพักที่นี่นะครับ มีกิจกรรมให้กับ คุณภรรยาและคุณลูกๆนะครับ ส่วนเราถ้าเป็นนักกอล์ฟก็ครับตีกอล์ฟทั้งวัน นะฮะ <laughs> สวรรค์เลย <laughs> สวรรค์เลย โอ้โห เป็นอะไรที่อยากมีไว้ที่บ้านนะครับ เป็นสวนแล้วมันจะเป็นโซนเหมือน ถ้าฝรั่งก็เหมือนโรง โรงเรือนที่เขาเก็บเครื่องมือเก็บอะไรแบบนี้ครับ อยากทำแบบนี้ เป็นไม้เป็นกระจกโล่งๆ โอ้ สวย มันได้บรรยากาศ เหลือหลาย กลับเถอะ ซ้อมก็ไม่ได้ซ้อมแล้วครับวันนี้ โอ้ มืดมาเลยครับฝั่งโน้น มาแล้ว บรรยากาศแบบนี้ดีนะครับ ลมมันเย็นอ่ะ แล้ว แดดแบบ โอ้ย อันนั้น มืดจัดเลยฝั่งโน้น มันพายุหรืออะไร ดูครับ ฝั่งนี้ไม่มีฝนเลยโล่งมาก เลยฝั่งโน้นไปเป็นแดดแล้ว นี่เครื่องเล่นเขา ดู แล้วก็กิ้งไปตรงนู้น อันนี้ นี่เป็นโซนร้านกาแฟนะครับ โซนร้านกาแฟ ไม่รู้ไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปถ่ายตรงนั้นได้หรือเปล่าไม่รู้ ดู บรรยากาศไปครับ วันนี้เราไม่ได้มาตีกอล์ฟ เรารอรายการฟรีแล้วกันเราค่อยมานะครับ <laughs> เราต้องแบบทุนน้อยต้องใช้สอยอย่างประหยัด เรารอในทุนผู้ใจดีนะครับ ส่งมารีวิวหรือว่า มาให้ตีก็เป็นเพื่อนอะไรแบบนี้ เราก็จัดให้ ไม่ต้องซ้อมเพราะพร้อมเสมอ <laughs> เออพอชอบอะสโลแกนนี้ ตีไม่เก่งนี่จะมีเพื่อนเยอะนะครับกอล์ฟถ้าตีเก่งเนี่ยเพื่อนจะไม่ค่อยเยอะ เขาจะไม่ค่อยอยากเล่นด้วยเพราะว่าเก่งเกิน นะ เราต้องเป็นนักกอล์ฟที่เล่นได้กับ ทุกระดับฝีมือ นะตั้งแต่ amateur ยันโปรยัน แบบ new golfer โอ้สวย กลับบ้านแล้วจ้านายจ๋า โอ้ ไปทางไหนวะเนี่ย เราจะกลับทางไหนดี หวังน้ำเขียวแล้วกัน ไป ขวามือ